ไอ้ตี มึงกล้าเล่นกูเหรอ เฮ้ย มึงคิดว่ากูให้มึงนั่งจริงๆเหรอ ฮะ
ในวันที่ฝนพรำเธอจะคิดถึงฉัน
คุณท็อป เพลงที่คุณร้องอ่ะ มันไม่พอเลยสักนิด ไอ้ฟ้า
อ้าวไอ้ตี นายกลับมาเหรอมามามานั่งก่อนนั่งก่อน นี่เราไม่ได้เจอกัน หกปีได้แล้วมั้ง
ใช่ กูจำได้ตอนกูออกไปทำงานอ่ะมึงยังเรียนอยู่เลย
<laughs> เวลาเนี่ยช่างผ่านไปไวจริงๆแล้วนายกลับมาครั้งเนี้ยยังจะไปอยู่ไหม
ไม่ไปแล้ว
เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
ดีเลยงั้นคืนนี้ต้องฉลองกันซะหน่อย
เออฟ้า ว่าแต่นายรู้ไหมว่าถิงอ่ะเป็นไงบ้างเพราะตั้งแต่กูออกไปทำงานอ่ะ ก็ขาดการติดต่อกันไปเลย
ทิ้งเขาก็
อ้าวตีกินเยอะๆนะอยากกินอะไรอ่ะบอกได้เลยเดี๋ยวไปทำมาให้
ขอบคุณนะ
อ้าวกินกินกินตีกิน
ฝ่ายงั้นกูไม่เกรงใจด้วย คือกูอยากกินมาล่าด้วยว่ะ
ได้ได้ได้ อาตีกินกุ้งนี้ดิกุ้งอ่ะอร่อยบ้านกูเลี้ยงเองเลย ตีอ่ะก็ไม่ใช่คนนอกอะไรมีเรื่องอะไรก็พูดมาเลย
คือว่าเมื่อกี้ฉันอ่ะเผลอกดรับออเดอร์ไปอ่ะแต่ลืมไปว่าร้านเราอ่ะไม่มีไรเดอร์แล้วเราต้องไปส่งเอง แต่ว่าถ้าคุณไปอ่ะที่ร้านก็ไม่มีใครช่วยฉัน
ไม่เป็นไรฟ้า เดี๋ยวกูไปส่งให้ เดี๋ยวกลับมาค่อยหาที่ดื่มกันต่อ รีบไปเอามาเร็วเดี๋ยวผมไปส่งให้
ไอ้ตี มันจะดีเหรอวะ
เฮ้ย ดีสิ
งั้น รบกวนนายหน่อยนะเว้ย
เรื่องแค่นี้เองว่าแต่ส่งที่ไหนเหรอ
ส่งไอ้โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดคาเฟ่อะ
ที่มีเครื่องบินใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไอ้บนเครื่องบินเลยนะ
เดี๋ยวกูกลับมานะ
โอเคโอเค เฮ้ยไปทำให้มันจันใหม่ดีกว่า
ใช่ เจ ปอ ขอบใจพวกมึงสามคนมากนะเว้ยที่มางานเลี้ยงวันเกิดกูอ่ะกูอ่ะอุตส่าห์เหมาโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดเครื่องบินทั้งลำ มาเลี้ยงพวกมึงเลยนะเว้ย เดี๋ยวอาหารอ่ะจะมีตามมาอีก กินเยอะๆมามามาชน
ขอโทษครับ ใครชื่อวงศกรชูชีวไพศาลครับ
ผมเอง
อาหารของคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงคือตีใช่ไหม
แล้วนายคือ
เฮ้ย กูท็อปไง ที่ตอนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นมึงอะแล้วกูเป็นหัวหน้า
อ๋อจำได้แล้วท็อปหัวหน้าห้องตอนเรียนม สามทับหนึ่ง
ใช่ใช่
ไม่เจอกันตั้งนาน
ที่กูหมายถึงอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะมึงยังเป็นคนส่งอาหารอีกเหรอ <laughs> เฮ้ยตอนเรียนอ่ะชอบแย่งโควต้ากูนี่นักตอนนี้ก็ยังเป็นพนักงานส่งอาหารกระจอกกระจอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเป็นคนไม่มีมารยาทอย่างงี้กูยังพูดไม่จบเลยระวังกูจะคอมเพลนมึงนะ
คุณท็อปยังมีอะไรอีกไหมครับ
มีไม่เจอกันตั้งหลายปีอ่ะดื่มกันสักหน่อยสิ
ต้องขอโทษครับพอดีผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับ
โอ้โอ้โอ้ยถ้าอย่างเงี้ยก็คงต้องคอมเพลนละสิ
ตกลงผมดื่ม
มันต้องแบบนี้สินั่งเฮ้ยมึงคิดว่ากูให้มึงนั่งจริงๆเหรอฮะมึงคู่ควรไหมทำไมดูทำหน้าคิดจะใช้กำลังเหรอฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ถิง
ตี
ถิงคุณต้องเชื่อใจผมนะถ้าผมหาเงินได้เยอะกว่านี้แล้วผมจะรีบกลับมาหาคุณ
คุณก็ต้องเชื่อใจฉันนะ ฉันจะรอคุณกลับมา
ผมตามหาคุณมาตลอด
ที่รักเดือยโง่นั่นสิ เชื่อคำพูดของฉันด้วย <laughs> โง่จริงๆเลย
ที่รัก
เป็นไงคิดไม่ถึงสินะรักแรกที่นายรักนักรักหนาตอนนี้แต่งงานกับกูแล้ว
กระจอกจริงๆ
ไหนคุณบอกว่าจะรอผมไง
ไม่ใช่มั้งตีคำพูดลมลงแรงๆของฉันอะนายก็เชื่อ จะพูดไปถ้าฉันรอนายอะแล้วได้อะไรเหรอ ใช้ชีวิตจนๆแบบนี้เหรอทำไม คุณยังหวังให้ฉันไปส่งอาหารกับคุณงั้นเหรอ <laughs> ตลกจริงๆเลยว่ะ
เอ้ยไอ้ตีกูจะบอกความจริงให้มึงฟังนะแค่มึงไปได้สามวันอ่ะไอ้ถิงอ่ะเขาก็มาคบกับกูแล้วตอนนั้นอ่ะเขาก็แค่เล่นกับมึงเฉยๆในสายตาน้องถิงอ่ะมึงก็เป็นแค่ตัวตลกหรือเปล่าวะมึงจะหลงตัวเองไปหน่อยเลยเข้าใจยังฮะ
ทำไมเพียงเพราะเขารวยกว่างั้นเหรอ
ใช่นายพูดถูกก็เพราะว่าบ้านผมรวยผมสามารถให้ความสุขกับเธอได้แล้วนายล่ะให้ได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมกูจำได้อะสมัยเรียนอะมึงร้องเพลงเพราะไม่ใช่เหรอไหนมึงร้องเพลงให้พวกกูฟังเฮฮาหน่อยสิมึงสบายใจได้กูอะไม่ให้มึงร้องฟรีๆหรอก
ไอ้ท็อป มึงว่ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ให้หมดนี่เลย
ตีคุณก็รับไว้เถอะเงินเนี้ย ทดแทนการส่งอาหารของคุณอะได้หลายพันออเดอร์เลยนะ
ขอแค่มึงร้องอ่ะเท่าไหร่กูก็ให้มึงได้
ตีตี ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเกิดอะไรขึ้น
ฝ่านายมาได้ไง
เฮ้ยนี่มันฝ่านี่
ครับครับสวัสดีครับพี่ท็อป
ที่รักพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อ๋อ ฝ่าคิดไม่ถึงเลยนะว่านายอ่ะ จะรู้จักไออ่อนนี้ด้วย
นี่นายพูดอะไรของนายอ่ะ
ตี พี่ท็อปครับอย่าไปถือสายตีเลยนะครับพอดีมันเพิ่งกลับมาครับ
เออ ช่วยห้ามปากมันไว้หน่อยนะ แต่วันนี้ที่นายมา จ่ายมาจ่ายค่าเช่าแล้วไง
คุณท็อปครับช่วยไว้หน้าผมหน่อยนะครับ ผมขอเวลาสองถึงสามวันจะจ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
เฮ้ยฝ่าเอ้ย ผมอะ ไว้หน้าคุณอยู่แล้ว แต่มีใครบางคนในนี้ ไม่เห็นจะไว้หน้าผมเลย
คุณท็อปครับอย่าไปถือสาตีเลยครับตีอะเพิ่งกลับมาไม่ค่อยรู้เรื่องครับเดี๋ยวผมอะขอโทษแทนเขานะครับขอโทษนะครับขอโทษครับ
ช่างเถอะ คำขอโทษอะ ถือว่าเป็นคำเล็กน้อย
ครับครับครับคุณท็อปนี่เป็นคนที่ใจดีเป็นคนดีมากเลยครับงั้นพวกผมสองคนขอตัวก่อนนะครับ
เจ
ว่าไงครับ
พรุ่งนี้มึงไปบอกป้าแตนเลยนะ ให้มาขายของแทนร้านไอ้ฟามัน
ได้ครับพี่
มันอะ มาคุยกับกูหลายรอบแล้ว
คุณท็อปครับคุณท็อป
ฝ่า มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
คุณท็อปถ้าผมไม่มีร้านเนี้ยแล้วครอบครัวผมอะจะกินยังไงจะอยู่ยังไงผมขอร้องละครับ
นั่นมันก็เรื่องของมึง
ไอ้ท็อป มึงเกินไปแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าวกลัวจังเลยกลัวจังเลยดูสิเนี่ยเหรอพฤติกรรมของคนที่เขาเรียกว่าขอร้องอะ
ตีนายรีบขอโทษคุณท็อปซะ
ฝ่า นี่มึงพูดอะไรของมึงอ่ะ
คำขอโทษอะคงไม่ต้องหรอก แต่ให้ไอ้ตีอะ ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังสักเพลงสิ
นี่มึง
ตี
ปล่อยกู
ไอ้ตี มึงร้องสักเพลงเถอะเพลงอะไรก็ได้กูขอร้องมึงอะ
ฟ้า ช่างเถอะว่ะ ดูเหมือนไอ้ตีอ่ะ มันคงไม่เต็มใจจะร้อง เจ พรุ่งนี้มึงไปบอกป้าแตนอะมาขายของแทนที่มันเลยนะ
ไอ้ตี นี่มึงจะให้กูคุกเข่าขอร้องมึงเหรอ
ได้ กูร้อง ท็อป แล้วมึงจะเสียใจ
เฮ้ยพูดมากจริงๆเว้ยไปมึงไปยืนร้องอยู่ตรงนู้นไป เฮ้ยไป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  มึงนี่ มามาชนชนไว้ เฮ้ย ไง อ่า
ไอ้ตี กูขอโทษนะเว้ยกูอ่ะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วไปเราไปดื่มกันต่อ
ไม่ล่ะ กูยังมีธุระต่อกูไปก่อน
ไอ้ตี
ผมให้เวลาคุณสิบนาที ผมต้องการรู้ข้อมูลทุกอย่างของคนที่ชื่อวงศกรชูชีวไพศาล
เจ
ครับพี่
โครงการนี้สำคัญกับบริษัทเรามากไม่ว่ายังไงวันนี้นายก็ต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกลงกับเราให้ได้
ได้ครับวันนี้ผมเตรียม present มาอย่างดีครับพี่ไว้ใจผมได้เลย
อ้าวคุณวสินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณท็อป
วสินทร์เชิญนั่งก่อนครับ
ไม่เลยครับ
คุณวสินทร์นี่เป็นสัญญาของเราวันนี้ครับเชิญดูก่อนไหมครับ
ไม่เลยครับวันนี้ท่านประธานจะมาคุยด้วยตัวเองครับ เชิญครับท่านประธาน
ขอบคุณมากคุณวสินเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง เป็นไรไปคุณท็อป เราเพิ่งเจอกันเมื่อวานไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมดูเหมือนวันนี้คุณ ไม่รู้จักผมซะแล้ว
ตี คุณคุณคุณตีคือเมื่อวานอ่ะเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
เข้าใจผิด เข้าใจผิดงั้นเหรอ
ใช่ใช่ครับเข้าใจผิดครับ
โอเค
ทิ้งคนรีบไปสั่งน้ำให้ประธานตีเร็ว
ไม่เป็นไร ผมไม่กล้ารับ ความจริงเรื่องเมื่อคืนนะ ผมก็ลืมหมดแล้ว
ผมก็ว่าแล้วคนตีเป็นคนใจกว้างไม่ได้เป็นคนเครียดแค้นอะไรหรอกคนตีเอ่องั้นสัญญานี้
เอามาสิ แต่ผมรู้สึกว่า เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะ
ขาดขาดอะไรเหรอครับ
อ๋อเสียงเพลง
คุณตีครับคือผมร้องเพลงไม่เป็นครับ
งั้นไม่เป็นไร
เออคุณคุณตีผมร้องครับผมร้องผมร้อง ในวันที่ฝนพรำเธอจะจะคิดถึงฉันไหมในวันที่ฝนตกเธอจะ
เดี๋ยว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  มีเสียงเพลงต้องมีแดนเซอร์แดนเซอร์
ทิ้ง แล้วเต้นหน่อยแล้ว ในวันที่ฝนพรำเธอจะคิดถึงฉันไหมในวันที่ฝนตกเธอจะเป็นอะไรไหม ในวันที่ฝนพรำเธอจะคิดถึงฉัน
คุณท็อป เพลงที่คุณร้องอ่ะมันไม่พอเลยสักนิด
คุณตี ในเมื่อคุณพอใจแล้วอ่ะงั้นช่วยดูสัญญาผมหน่อยได้ไหมครับ
โทษทีนะ โครงการนี้ผมให้คนอื่นไปแล้ว
ไอ้ตี มึงกล้าเล่นกูเหรอ
อย่าเพิ่งโมโหเวลาเนี้ย นายคนรับสาย
ฮัลโหล
บอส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 ทำไมเพิ่งรับสายนะบริษัทโดนฟ้องครับบอส
ฮะ อะไรนะ
ผู้ถือหุ้นรู้ว่าบริษัทเราอ่ะติดหนี้สามสิบล้านตอนเนี้ยทุกคนอ่ะรีบถอนหุ้นออกไปหมดแล้วครับ
คุณตีครับ ผมขอโทษที่ผมทำอะไรไม่คิดช่วยให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
พอ นายไม่ต้องพูดถ้านายพูดอีกคำ ผมจะทำให้ชีวิตนาย ไม่เหลืออะไรไปมากกว่านี้ และจำไว้ อย่าเที่ยวไปรังแกคนอื่น ถ้านายยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร และเหนือฟ้ายังมีฟ้า
คุณตี คุณตีครับ
ตี ตี ความจริงแล้วว่าในใจฉันอะไม่เคยลืมคุณได้เลยนะ
สุชาติไปเลย
ตี ตี ตี
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ